พูดถึงเกมวันนี้ก็ ถือว่า เป็นเกมที่สนุกนะครับ สนุกสู้กันได้อย่าง นะได้อรรถรสได้รสชาตินะครับ ก็ มีดราม่าบ้างเป็นบางจังหวะ แล้วก็ต้องชื่นชมเมืองทองด้วยนะครับ วันนี้เด็กๆอย่างเติร์กเองอะไรเองก็กล้าเล่นกล้า ทั้งที่เพิ่งเล่น เกมกลางสัปดาห์มาด้วยนะครับ ถือว่าเขาทำก็ต้องชื่นชมว่าทำได้ดีนะเตรียมมาเล่นกับเราได้ดี ซึ่งเราเองจริงๆก็ ยอมรับว่าครึ่งแรกเฉื่อยไปหน่อยนะ เหมือน ยังไม่ spark ยังไม่อะไรเงี้ยแต่พอครึ่งหลังปรับรูปแบบการเล่นด้วยอะไรด้วยก็ทำให้ดีขึ้นได้ประตูตีเสมอ ช่วงมันมีช่วงดีๆ ช่วงหนึ่งเลยแหละของ BG ที่เหมือนเราดีกว่าเขาขึงเขาลักษณะว่า เป็นหลายสิบนาทีนะครับ ก็แต่ว่าสุดท้ายมันยังจบไม่ได้เอง แล้วก็ ยังเป็นความผิดพลาดลักษณะของ การลำเลียงฟุตบอลขึ้นไปเล่นแล้วโดนเราไปเสียกลางทาง บ่อยมาก ซึ่งมันทำให้โมเมนตัมอ่ะพอฟุตบอลไปอยู่กับทีมคู่ต่อสู้มากขึ้นอ่ะมันก็ทำให้เราเหนื่อยลง แล้วก็โอกาสที่เขาจะมีประตูเพิ่มอะไรเพิ่มมันก็เกิดขึ้น แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องไปแก้ไขกันนะว่า จะทำให้มันดีขึ้นอย่างไรว่า ในระหว่างการเดินทางของฟุตบอลที่จะไป สร้างเกมทำประตูเขาเนี่ยเราเริ่มเสียบ่อยมาก จริงๆคุยกันตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าอย่าผิดพลาดบ่อยมากนัก มันจะทำให้ คุณภาพทีมหรือว่า จิตใจตัวผู้เล่นเองหลายๆคนมันจะกลัวจะ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง ให้มันน้อยลงจัดการให้ดีนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันแก้ไขกันครับ
มีคำถามไหมครับ
แพ้เกมนี้เป็นเกมแรกคิดว่าจะส่งผลกระทบอะไรกับจิตใจแล้วก็ภาพรวมไหมครับตอนนี้
อ๋อไม่หรอกครับ คงไม่เอาไปรวมกันกับลีกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว เราอยาก rotation เล่นด้วยซ้ำไป เพราะว่า FA ครับก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีความหมายทุกถ้วยมันก็มีความหมายแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้อง อยากได้ถ้วยนี้เพิ่ม แต่คราวนี้ด้วยผลงานทีมด้วยตำแหน่งของทีมผลงานทีมเนี่ยมัน คือมันต้องไปให้สุดอ่ะ คือเราจะปล่อยไม่ได้อยู่ๆเราไปเปลี่ยนเอาสำรองเล่น 7-8 ตัวอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่กระแสทีมเรามันมาแฟนบอลที่ตั้งตารอดูเราอยู่ในทุกๆเกมเนี่ยเขาคาดหวังกับเราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จัดชุดใหญ่เล่นแต่ว่าผลออกมาโอเค ก็ ตกรอบเอฟเอคัพก็แต่ก็รับได้ไม่เป็นไรเราก็ส่วนหนึ่งก็ คิดให้มันเป็นเรื่องดี เราจะได้มีสมาธิกับการ ลุ้นแชมป์ Thaileague นะครับก็คิดให้มันเป็นเรื่องดีไปนะครับเพื่อไม่ให้ มันเฟลกันมากนักนะแต่ว่าเรื่องจิตใจผมว่าทุกคนมืออาชีพทุกคนผ่านจุดนี้มาหมดแล้วนักเตะของเราเองอ่ะผมไม่กังวลซึ่งตัวผมเองก็ผ่านจุดนี้มาแล้วพร้อมที่จะอธิบายพร้อมจะบอกกับน้องอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนในทีมเป็นพวกเขาเรียกอะไร ประสบการณ์สูงๆทั้งนั้นเขาเคยผ่านอะไรพวกนี้มามากมายไม่ใช่ว่าครั้งนี้เรา แพ้ในรอบ บอลถ้วยแล้วเราจะโละเชียร์ อะไรชีวิตจะล่มสลายทีมเราจะล่มสลายมันเป็นไปไม่ได้ก็ดูลูกเกมครึ่งหลังพอเป็น 1-1 แล้ว ก็ให้ดูเกมกันแล้วกันว่าเราก็ยังทำได้เพียงแต่ว่าความเด็ดขาดความแน่นอนสกอร์มันไม่มาแค่นั้นเองครับซึ่งเราก็ครึ่งหลังเราก็ทำได้ดีอยู่แล้ว ก็โอเคทุก ก็ไม่น่าจะต้อง เสียใจอะไรมากมายนะแพ้ก็คือแพ้ก็ต้องชมผู้ต่อสู้ด้วยวันนี้ยอดเยี่ยมนะครับเมืองทองครับผม โอเค
วันนี้
ครับ
คิดว่าไม่มี กองหน้าที่เด็ดขาดเลยวันนั้นที่ทำให้แบบ ทีมตีเสมอไม่ได้
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเวลา คือเราอย่าไปคิดอย่างนั้นมันถ้าคิดอย่างนั้นก็เท่ากับว่าเราดูถูกนักบอลที่เรามีอยู่ศูนย์หน้าที่เรามีอยู่ ทำไมเราไม่คิดถึงบางแมตช์บางเกมที่เขายิงแล้วทำให้ทีมชนะมันก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ใครคิดแบบนั้นแต่โอเค เราเห็นว่าของเรา มีอย่างเงี้ย ก็รอเลข2เราก็เพิ่มแล้วทุกคนก็รู้ข่าวอยู่แล้วซึ่ง ทุกผู้บริหารเองสตาฟโค้ชเองอะไรเขาประชุมกันแทบทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับเพราะอะไรขาดอะไรเกินแต่ว่า ไม่อยากให้มองข้ามที่มีอยู่นักเตะที่มีอยู่เพราะว่า ส่วนหนึ่ง ที่เรามาถึงณตรงนี้ได้ BG มาถึงตรงนี้ได้ก็ส่วนหนึ่งคือนักบอลที่อยู่ในทีมในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติเขา นะครับ